โรคเส้นเลือดในสมองตีบไขมันอุดตัน เราจะใช้สมุนไพรหินฟ้าแลบและหญ้าหวาน เรามาดูปัจจัยเสี่ยงของโรคเส้นเลือดในสมองตีบนะครับซึ่งเป็นสาเหตุ ของหลอดเลือดสมองตีบเกิดจากการสะสมของไขมันหลอดเลือดสมองตีบสโตรก คือกลุ่มของผู้ที่มีหลอดเลือดสมองตีบหรือตีบตันเป็นหลอดเลือดขนาดเล็กโดยสามารถตรวจพบการตีบตันของหลอดเลือดสมองตั้งแต่ได้ในระยะแรกทีนี้เรามาดูอาการของเขานะครับว่าเส้นเลือดในสมองตีบและก็แตกเนี่ยไขมันอุดตันเป็นอย่างไรอาการก็คือเป็น มีอาการชาหรืออ่อนแรงที่ใบหน้า หรือบริเวณแขนขาครึ่งซีกของร่างกาย พูดไม่ชัดปากเบี้ยว มุมปากตก น้ำลายไหลกลืนลำบาก ปวดศีรษะเวียนศีรษะทันทีทันใด ตามืดมัวมองเห็นภาพซ้อนหรือเห็นครึ่งซีก หรือตาบอดทันทีทันใด และก็เดินเซทรงตัวลำบาก เราจะใช้สมุนไพร หินฟ้าแลบและหญ้าหวานในการที่จะต้ม เพื่อที่จะบำบัดโรคอย่างที่ว่านี้ก็คือโรคเส้นเลือดในสมองตีบและก็แตกไขมันอุดตันไขมันกลีเซอไรด์ที่มากมาย นี่แหละท่านผู้ชมก็คือหินฟ้าแลบเนี่ยผมก็ได้เอามาตากไว้นะครับหลังจากที่เราเห็นต้นสดๆกันแล้ว เราก็มาตากสัก สองถึงสาม แดดถ้าแดดแรงๆทางภาคอีสานนี่แดดจะแรงมาก หลังจากนั้นนะครับเราก็จะกลับด้านนะครับเพื่อที่จะให้มันแห้งเสมอนะครับเพราะว่าถ้าเราเป็นการอบเนี่ยมันก็จะดี มันจะได้สม่ำเสมอแต่นี่เป็นการตากแดด เราก็จะได้เห็นในมุมมองต่างๆของในการ ที่เราจะนะครับในการที่เราจะตากแดด เพื่อจะได้สมุนไพรในการที่แห้งสม่ำเสมอ ในการที่จะบำบัดโรค เส้นเลือดในสมองตีบและสมองแตกอย่างที่หลายๆคนเข้าใจบางคน คือหลายๆคนเดี๋ยวนี้เขาบอกว่าสโตรกนะครับสโตรกก็คือกลุ่มของผู้ที่มีหลอดเลือดสมองตีบตันนี่แหละ คราวนี้เราก็จะไปดูนะครับสมุนไพรหญ้าหวานนะครับสมุนไพรหญ้าหวานนี้ก็ขอบอกได้เลยว่าโจได้ปลูกไว้ที่ในสวน ซึ่งเป็นสมุนไพรที่แก้โรคความดันและก็เบาหวานได้อย่างชัดเจนนะครับและก็เป็นสมุนไพรที่มีรสหวาน คือเราแทนน้ำตาลได้เลยเป็นสมุนไพรที่แบบ คือท่านหลายหลายท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะใบไม้ทำไมถึงมีรสหวานแล้วกินเข้าไปจะไม่มีเบาหวานไม่มีความดันเหรอ เขาเป็นสมุนไพรที่จากธรรมชาติเลยนะครับเป็นสมุนไพรที่แทนน้ำตาลแบบว่าน้ำตาลสงเคราะห์เรานี่แหละ ใช้ในการบำบัดโรคเบาหวานความดันเส้นเลือดในสมองตีบแตกไขมันอุดตันมันก็จะละลาย ไขมันของเราได้ดีนะครับถ้าใช้สมุนไพรสองตัวนี้นะครับสองตัวนี้ก็คือสมุนไพร หินฟ้าแลบหรือบาโตนิต้าสมุนไพรอินโดนีเซีย ส่วนสมุนไพรหญ้าหวานเนี่ยเป็นสมุนไพรที่ อยู่แถวทางอุรุกวัยปารากวัยทางบราซิลนะครับเขาจะปลูกกันเยอะ แต่ในเมืองไทยนี้ก็มีทางภาคเหนือภาคอีสานบ้างเป็นบางจุด ทีนี้ด้วยความที่ว่าเราเอามาพึ่งแดดพึ่งลมนะครับเราจะเอาไม่บางบางคนจะบอกว่าไปตากแดดหรือไปอบแต่ทีนี้สมุนไพรบ้านผมเนี่ยก็คือว่าไม่ได้ตากแดดนะครับตัวนี้สำหรับหญ้าหวานผมก็จะมาเก็บไว้ในที่ร่มแต่ว่าเป็นอากาศโล่งๆจะแห้งไปโดยปริยาย ในการที่เราจะเอาสมุนไพรหินฟ้าแลบประมาณ ห้าถึงแปด ใบคือใบแห้งเราจะเอามาต้มประมาณนั้นแล้วก็ผสมกับสมุนไพรหญ้าหวานประมาณหนึ่งหยิบกำหนึ่งหยิบมือนะครับหนึ่งหยิบมือ น้อยนิดเดียวเราก็จะมาต้มใส่น้ำประมาณสักสองลิตรต้มสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเราก็จะได้น้ำอย่างที่ในแก้วนี้ในแก้วนี้โจก็เอาแก้วใหญ่แล้วก็จริงๆแล้วในแก้วนี้เราเอาไม่เต็มนะก็จะอยู่ในช่วงที่ว่าแก้วกาแฟทานเช้ากลางวันเย็นครั้งละหนึ่งแก้วกาแฟชางาดนักแหล่สิบอกให้เลยล่ะครับ
ฟอร์วินไม่ใช่ยาไม่ต้องทาไม่ต้องฉีดไม่ต้องกินใช้ฟอร์วินสิครับสำหรับท่านชายฟอร์วินหลีกเลี่ยงการใช้ยาตื่นเร็วกว่ายาสิบเท่าแข็งแกร่งกว่ายาสองเท่าตื่นง่ายหลับยากสุดมาราธอนไม่ลองไม่รู้ชูสองนิ้วได้เลยฟอร์วินชูสองนิ้วได้เลยฟอร์วิน
ฟอร์วินเสริมสมรรถภาพชายผู้สนับสนุนรายการฟอร์วิน ฟอร์วินผลิตจากซิลิโคนชั้นดีอายุการใช้งานสองปีแนะนำจากช่องโจฮักนัสสารคาม ดีจริงๆสำหรับผู้ชายผู้ชายมั่นใจเมื่อใช้ฟอร์วิน